สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูเปี้ยวจะมาอธิบายเกี่ยวกับการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากรูปภาพนะคะ ที่กำหนดให้พร้อมทั้งเด็กๆจะต้องแสดงวิธีหาคำตอบนะคะ หรือแสดงวิธีทำนั่นเองนะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ รูปภาพเราจะกำหนดมาให้ทั้งหมด สาม รูปภาพนะคะ นั่นก็คือไข่เป็ด ไข่ไก่ แล้วก็ไข่นกใช่ไหมคะ มีให้ทั้งหมด สาม จำนวนนะคะ โดยการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เด็กๆจะต้องใช้อย่างน้อย สอง จำนวนนะคะ หรือเด็กๆจะใช้ทั้งหมด สาม จำนวนก็ได้นะคะ ปัญหากันเลย แล้วมีจำนวนไข่ไก่ ไข่เป็ด แล้วก็ไข่นกนะคะ ครูเปี้ยวจะใช้แค่ สอง อย่าง นั่นก็คือไข่ไก่กับไข่เป็ดนะคะ เรามาสร้างโจทย์ปัญหากันเลยค่ะ ร้านส่งแห่งหนึ่ง มีไข่ไก่ หกหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบสอง ฟอง และมีไข่เป็ด และมีไข่เป็ด เก้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบ ฟอง มีไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่อยู่เท่าใด มีไข่เป็ด มากกว่าไข่ไก่อยู่เท่าใด อ่ะ จากที่เราสร้างโจทย์ปัญหาได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเขียนใหม่ให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ เวลาลบเราก็จะต้องใช้จำนวนที่มากลบด้วยจำนวนที่น้อยใช่ไหมคะ นั่นก็คือ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบ นะคะ ลบ หกหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบสอง นะคะ อ่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ การแสดงวิธีทำนะคะ เด็กๆจะต้องไปดูที่โจทย์นะคะว่าสิ่งแรกเลย สิ่งที่โจทย์ให้เรามาเนี่ย เขาให้อะไร และโจทย์ถามอะไรเราบ้างนะคะ จากข้อนี้เนี่ย โจทย์เขาถามว่า ร้านส่งแห่งหนึ่งมีไข่ไก่ หกหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบสอง ฟอง และมีไข่เป็ด เก้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบ ฟอง มีไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่อยู่เท่าใดใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์ให้มาเขาคือสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ คือเขาให้เรามาในจำนวนของไข่ไก่ แล้วก็จำนวนของไข่เป็ดใช่ไหมคะ และสิ่งที่โจทย์ถามเรา เขาถามเราว่า มีไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่อยู่เท่าใดใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูที่ประโยคสัญลักษณ์ของเรานะคะ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบ เป็นจำนวนของอะไรคะ เป็นจำนวนของของเป็ดใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็เขียนบรรทัดนี้ก่อนนะคะ นั่นก็คือมีไข่เป็ด มีไข่เป็ดอยู่เท่าไหร่คะ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบ ฟอง เด็กๆอย่าลืมเขียนหน่วยด้วยนะ นะคะ ต่อมาลบด้วยอะไรคะ จำนวนของไข่ไก่ใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็เขียนว่ามีไข่ไก่ หกหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบสอง ฟอง นะคะ และอย่างสุดท้ายเลยก็คือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ โจทย์ถามว่ามีไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่อยู่เท่าใด คำว่าเท่าใดไม่ต้องเขียนนะคะ เพราะคำว่าเท่าใดมันคือคำถามใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆเขียนแค่ว่ามีไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่อยู่ มีไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่อยู่นะคะ เด็กๆก็จับจำนวนทั้งสองจำนวนลบกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย แล้วเราก็มาลบไปทีละจำนวนนะคะ เราเริ่มจากจำนวนแรกเลย ศูนย์ลบสองได้ไหมคะ ศูนย์ลบสองไม่ได้ เรากระจายจากตัวข้างหน้า อ่ะ จากหนึ่งเหลืออยู่ศูนย์ ตัวนี้ก็กลายเป็นสิบ สิบลบออกสองเหลือ เหลือแปดนะคะ ต่อมา ศูนย์ลบสองได้ไหมคะ ศูนย์ลบสองไม่ได้กระจายจากตัวข้างหน้า จากสามเหลือสอง ตรงนี้ก็กลายเป็นสิบ สิบลบสองเหลือเท่าไหร่คะ เหลือแปดนะคะ สองลบแปดได้ไหมเอ่ย สองลบแปดไม่ได้ ขอกระจายจากตัวข้างหน้า จากสองเหลือหนึ่ง ตรงนี้ก็กลายเป็นสิบสอง ใช่ไหมคะ สิบสองลบออกแปดเหลือเท่าไหร่คะ นับต่อจากแปดไปถึงสิบสองก็ได้ค่ะ แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหลืออยู่สี่ใช่ไหมคะ ต่อมา หนึ่งลบห้าได้ไหมคะ หนึ่งลบห้าก็ลบไม่ได้ กระจายจากตัวข้างหน้าจากเก้าเหลือแปด ตรงนี้กลายเป็นสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดลบออกห้าเหลือ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหก เก่งมากค่ะเด็กๆ แปดลบหกเหลือเท่าไหร่เอ่ย แปดลบหกเหลือสอง โอเค ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ใช่ไหมคะ อย่าลืมใส่หน่วยนะ หน่วยเป็นฟองนะคะ เสร็จแล้วหลังจากที่เด็กๆได้คำตอบแล้ว เราก็จะมาเขียนในบรรทัดสุดท้ายนั่นก็คือคำตอบนะคะ ค่ะ นั่นก็คือ มีไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่อยู่เท่าไหร่คะ มากกว่าไข่ไก่อยู่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบแปด อ่า สี่ร้อยแปดสิบแปด ฟองนะคะ อ่า อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะ เด็กๆสามารถสร้างโจทย์ปัญหาตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ